สวัสดีครับ อยู่กับผมฮะจาก AHA_CHANNEL ครับ วันนี้อยู่ในเกม Dota ทู Content หนึ่ง vs หนึ่ง Level หนึ่ง ครับ โดย Content นี้จะจัดฮีโร่ Level หนึ่ง สาย Strength ครับ มาสู้กันครับ วันนี้เป็นคู่ระหว่าง Centaur เจอกับ Dawnbreaker ครับ ก่อนจะไปเริ่มก็ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยครับไปเรามาเข้าสู่ช่วงแนะนำสกิลกันครับ โอเคครับ Centaur ฮีโร่สาย Strength ครับ อัตลักษณ์หรือสกิลประจำตัวครับ Centaur จะได้รับพลังชีวิตสูงสุด สามสิบห้า หน่วยทุกๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิอย่างถาวรครับ คือยิ่งเกมนาน Centaur ยิ่งเลือดเยอะครับ อันนี้คืออัตลักษณ์ครับ ส่วนสกิลมิติครับ Counter Strike ครับ เมื่อ Centaur โดนโจมตีจะเพิ่มความเสียหายให้กับ Double Edge จำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเวลา หก วิ นี่ครับ ยิ่งโดนตีครับ ยิ่ง Double Edge แรงขึ้น Double Edge คือสกิลสองนะ มาดูสกิลหนึ่ง Centaur ดีกว่าครับ สกิลหนึ่ง Hoof Stomp ครับ สกิลกดใช้สร้างความเสียหายเป็นเวทมนต์ครับ เมื่อกดใช้ Centaur จะทำการกระทืบพื้นครับ และ stun ศัตรูรอบๆตัวครับ ความแรงและระยะเวลา stun ขึ้นอยู่กับเลเวลของสกิลครับ อันนี้คือสกิล Setting Fire ของ Centaur เลยนะฮะ ต่อไปสกิลสอง Double Edge เป็นสกิลกดใช้ครับ สร้างความเสียหายเป็นเวทมนต์ สกิลนี้ Centaur จะใช้เลือดของตัวเองนะครับ ในการสร้างความเสียหายให้กับศัตรู ความแรงขึ้นอยู่กับเลเวลของสกิลและค่า strength ของ Centaur ครับ แล้วก็เราเอามิติมาคือยิ่งเราโดนตีสกิลสองยิ่งแรงขึ้นด้วยครับ นี่ครับ จุดเด่นของสกิลนี้คือใช้เลือดครับ ไม่ใช้ mana สามารถกดสแปมได้เลยครับ cooldown แค่ สามจุดห้า วิครับ แต่ก็ต้องระวังเรื่องปริมาณเลือดไว้ด้วยนะครับในเลน ต่อไปครับ สกิลสาม Retaliate ครับ เป็นสกิลติดตัวเมื่อ Centaur ได้รับความเสียหายจากการโจมตีทุกชนิดจะสะท้อนความเสียหายนั้นกลับไปตามเลเวลของสกิลและค่า strength ของ Centaur ครับ นี่ครับ สะท้อน ตีเองเจ็บเองฮะ นี้มาเจอกับ Dawnbreaker ครับ มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะเข้าไปชิงกับฮีโร่ตัวต่อไปครับ
Waited millennia to stretch my legs.
ต่อไปเราไปดูสกิลของ Dawnbreaker กันดีกว่าครับ อัตลักษณ์หรือสกิลติดตัวของ Dawnbreaker ครับ คือเมื่อใดก็ตามที่พระอาทิตย์เริ่มส่องแสง Dawnbreaker จะเปิดเผยแผนที่ให้กับเพื่อนเพื่อนร่วมทีมเป็นเวลา ห้า วิครับ หรือพูดง่ายๆคือทุกครั้งที่เช้าครับ map ตรงนี้ครับจะสว่างหมดเลยนะ ส่วนสกิลมิติครับ เอาเป็น Solar Change ครับ เมื่อไรก็ตามที่ Dawnbreaker โจมตีเป้าหมายด้วย Luminosity ครับ ที่ชาร์จไว้สกิลทุกอย่างจะลด cooldown ครับ เมื่อสกิลเราใช้สกิลสามครับ เราจะได้ลด cooldown จากทุกสกิล มาดูสกิลหนึ่งครับ Dawnbreaker ครับ Star Breaker ครับ เป็นสกิลกดใช้ครับ เมื่อกดใช้ครับ เราสามารถเล็งทิศทางในการไล่ลำค้อนสามทีครับ ทีที่สามของ Dawnbreaker จะทำการทุบลงพื้นครับ สร้างความเสียหายเป็นกายภาพ ปุ๊บปุ๊บประมาณนี้ครับ เป็น skill ที่ดูเท่มากครับ ได้ stun ได้ damage เป็นกายภาพครับ ต่อไป skill สองครับ Celestial Hammer เป็น skill กดใช้ครับ สร้างความเสียหายเป็นเวทมนต์ เมื่อเรากดใช้ครับ สามารถเล็งเล็งทิศทางในการปาค้อนของ Dawnbreaker ได้ครับ เราจะปาท้อปาค้อนไปก่อนทีนึงครับ เมื่อเราปาค้อนไปแล้วครับ ค้อนจะอยู่เป็นเวลาสองวิแล้วครับ เราก็จะกลับมาหาตัวเราเอง ทางผ่านทั้งหมดครับ จะทำการ slow แล้วก็เผาสร้างความเสียหาย ค้อนจะกลับมาหาเราเองอัตโนมัติ หรือเราสามารถกดเข้าไปหา สามารถกดเรียกค้อนกลับเข้ามาหาเรากับจุดกึ่งกลางตรงกลางได้ครับ นี่ครับ ถ้าเรากดเลยเราจะพุ่งตัวเราจะติดมีสี สีเหลืองๆครับ ออกทองทองถ้าเรากดพุ่งเลย กดอีกทีครับเพื่อพุ่ง เก็บค้อนครับ ในทางผ่านตรงนี้ครับจะสร้างเปลวไฟขึ้นมาเผาศัตรูครับ แล้วก็ slow slow การเคลื่อนที่ของศัตรู ความเสียหายขึ้นอยู่กับเลเวลของ skill ครับ แล้วก็ยิ่งเลเวลเยอะครับ ระยะล่ายิ่งไกลครับ ต่อไป skill สามครับ Luminosity ครับ เป็น skill ติดตัว เมื่อ Dawnbreaker โจมตีครบ สาม ครั้งครับ ครั้งที่ สี่ จะทำการติด critical แล้วก็ heal เลือดครับ เนี่ยครับ เมื่อเราตีจะขึ้นชาร์จแบบนี้ครับ ครั้งที่ สี่ ครับ จะทำการ cri แล้วก็ heal เลือดตัวเราเอง ยกที่ หนึ่ง ครับเซนทอร์จะเป็น Hoof Stomp Dawnbreaker จะอัพเป็น Starbreaker ครับ ยกที่ หนึ่ง เริ่ม
Abhorrent creature!
เอาดีเอาดีตีกัน ใส่กันนัวๆ cooldown สิบเจ็ดวิครับ อืม น่าจะได้คนละสอง skill นะ คนละสองชุด
Not quite.
โอ้สูสีสูสีอือลำ อืม โอ้โห แซนทอร์ชนะไป
Light.
หนึ่งศูนย์ครับ เซนทอร์ออกนำไปก่อนครับ ยกที่สองครับ เซนทอร์อัพเป็น Double Edge Dawnbreaker อัพเป็น skill ปาค้อนครับ ยกที่สอง เริ่ม
You cannot evade the light.
โอ้โหเซนทอร์แลกเลือดไม่หยุด อืม โอ้โหเซนทอร์ชนะไปครับ ใสๆเลย
Strength is not enough.
สองศูนย์ เข้าสู่รอบต่อไปครับ ไปเจอกับฮีโร่ตัวต่อไปสาย Strength คือดูมครับ ตอนนี้เซนทอร์เข้าสู่รอบต่อไปไปเจอกับดูมเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่เราแข่งทั้งหมด สาม ยกครับ มาดูกันว่า Dawnbreaker จะเอาจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับ ยกที่ สามเซนทอร์อัพเป็น Retaliate ครับ skill สะท้อน Dawnbreaker อัพเป็น Luminosity ครับ สกิลดูดเลือดนะ ตีครบสี่ครั้งแล้วก็จะดูดเลือด ยกที่สาม เริ่ม ชอบมากเลยครับ เป็นสกิลที่แบบติดตัวแบบเนี้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมีมีชาร์จแดงๆมีชาร์จเหลืองๆที่อาวุธด้วยนะนี่เห็นไหม โอ้ เป็นเอฟเฟกต์นะครับของสกิลสาม แต่ Centaur ก็เลือดเยอะเกิน โอ้โห ติดคีดูดเลือดไม่ขึ้นเลยครับ ใส่ใส่ครับสามศูนย์
The light carried me away.
Centaur ชนะไปเข้าสู่รอบต่อไปไปเจอกับ Doom ครับ Centaur ชนะไป สามศูนย์ เข้าสู่รอบต่อไปไปเจอกับ Doom ครับ ก็จบแล้วครับกับ Content หนึ่ง vs หนึ่ง Level หนึ่ง ในเกม Dota ทู ครับ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย